เดี๋ยวพี่ลองนี้ครับลองนี้นะครับเดี๋ยวท่านเดินมาโอเค
มาอะไรครับไม่มาอะไร อะไรให้มาอะไรไอ้อุกรรม
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปคู่ท่านนายกหน่อยลูก
หนูทีนี้ลูกโอเค
น่ารักจัง
สุยามือยื่นครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะคะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะยิ้มหวานยิ้มหวานจริงเด้อ
โอเคขอบคุณครับ
เปิดมาอย่างนี้เดี๋ยวท่านเดินมา
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่ออกภาพนะ มองกล้องหน่อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ลอง
ขอบคุณครับ
คนเชียงใหม่เนาะคนสันกำแพง นายกคนกับผู้เมืองนะ เมืองในอูลือก็ได้ฟังโง่ครับ ตั้งใจมาท่านนายก
เจ้าขอแม่หันแต่ในทีวีเนาะในทีวีเจ้า
งามเหมือนในทีวีเลย
โอเคนะครับ
เจ้า เจ้า เจ้า